อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ สวัสดีค่ะ พบกับดิฉัน อามีนะอุเซง จากมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์วิทยาเขตปัตตานี ในช่วงของนักข่าวพลเมือง C-Reporter ที่คุณผู้ชมจะได้เห็นมุมมองของคนรุ่นใหม่เกี่ยวกับสังคมรอบตัวค่ะ และในช่วงหน้าร้อนแบบนี้ เกษตรกรเลี้ยงโคจะมีวิธีการปรับเปลี่ยนวิธีจัดการอย่างไร ติดตามได้จากรายงานของนักข่าวพลเมือง C-Reporter มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์วิทยาเขตปัตตานีค่ะ
ปัจจุบันอาชีพเกษตรกรรมเปลี่ยนผันไปตามยุคสมัย ชุมชนควนมีด เป็นหนึ่งชุมชนที่มีเกษตรกรเลี้ยงโคหลายคน จึงเกิดการรวมกลุ่มขึ้นเป็นกลุ่มโคทุ่งเขาแก้ว
ก็ก็อยากพัฒนา ในในส่วนของปศุสัตว์ในเรื่องการเรียนรู้เรื่องการเลี้ยงสัตว์ นี่ให้ให้มันยั่งยืน เพราะว่ามันเป็นส่วนหนึ่งที่มีความสำคัญในการดำรงชีวิต
เหตุผลของการเข้าร่วมกลุ่มฟาร์มโค สมาชิกมีความมุ่งหวังอยากพัฒนาปศุสัตว์ที่เกิดจากการร่วมมือกันของคนในชุมชน
แต่แต่นี่คือข้าวมากับเปลือกคลุกคลีว่า โดยเหตุผลว่า โดยเหตุผลว่านี้ดูแลความสามัคคีมาอยู่ร่วมกลุ่มกับเพื่อนฝูงแล้วเนี่ยได้คุยได้ปรึกษาหรือปัญหาต่างๆช่วยกันแก้ช่วยกันคิด ก็คือมาอยู่แบบว่าได้เรียนรู้ได้มากกว่า
เว้นละสามคน สิบสี่วันมาฟารีนะ ก็ทางปศุสัตว์เนี่ยเขาจัดอบรม ของจนะ ก็จัดอบรมจังหวัดก็จัดก็ปล่อยกัน คนเดียวก็เลือกเลือกกันไป ได้ได้เอามามาทำกันได้
มันค่อนข้างจะ เนี่ยพอหน้าเล่งคือปัญหา ไอ้ไอ้ไอ้หน้าอื่นไม่ไม่ไม่จะมีปัญหาเพราะขาดแคลน
ไป เรามีนโยบายที่จะปลูกปาล์มยี่สิบไร่เพื่อว่าให้ มันเป็นที่เป็นทางเลือกเนื้อนะของชาวบ้านที่ว่าตอนนี้ยางกระตกต่ำลงไป ถึง ปาล์มนี่ก็พออยู่ได้ที่บ้านเราก็เลย ยางให้เป็นศูนย์รวมของปาล์มเพราะว่าชาวบ้านที่นี่เขามีที่ดินกันไม่มากหรอกคนห้าไร่สิบไร่เนี่ยแต่ว่า เขามีสัก สิบโลยี่สิบโลเขาสามารถเอามาขายรวมกับเราได้ นี่ว่าหวังว่าข้างหน้านะจะเป็นศูนย์รวมปาล์ม ถ้าเป็นไปได้
นอกจากการปลูกปาล์มที่เป็นหนึ่งในวิธีการแก้ไขปัญหาเพื่อความยั่งยืน ยังมีแผนการพัฒนาฟาร์มโคอีก เช่น การปลูกหญ้าในระบบน้ำหมุนเวียน และการเลี้ยงโคขุนเพื่อเพิ่มรายได้ให้แก่สมาชิก
แต่ก่อนเราเลี้ยงเท่าแต่วัวนะแต่วัวก็ดักขายขี้แล้วก็ขายวัว ก็ได้ปันผล แต่ตีว่าสิบปีก่อนนะได้ก็อยู่ที่สองพันห้าสามพันตรงนี้แต่ว่าพอเราหันมาเลี้ยงไก่เข้ามาเสริม ตรงนี้เราก็ได้ขึ้นมาห้าพันเจ็ดพันขึ้นมา ขี้ไก่นี่เราเอาไปพัฒนาแปลงหญ้าได้
จากการปรับเปลี่ยนการจัดการฟาร์มตามสภาพแวดล้อมที่เปลี่ยนแปลงไปอย่างต่อเนื่อง จึงทำให้มีแผนการการแก้ไขปัญหาที่เป็นรูปธรรม กลุ่มโคทุ่งเขาแก้วจึงมีระบบการจัดการฟาร์มที่ส่งผลอย่างยั่งยืน
จากการรวมตัวกันเป็นกลุ่มโคทุ่งเขาแก้ว ที่ช่วยกันลองผิดลองถูก ปรับเปลี่ยนวิธีการจัดการฟาร์มเลี้ยงโคนมตามสภาพแวดล้อมนำไปสู่แนวทางการแก้ปัญหาที่เป็นรูปธรรมมากขึ้นค่ะ คุณผู้ชมก็สามารถร่วมเป็นส่วนหนึ่งของนักข่าวพลเมือง C-Reporter ได้ โดยแชร์มุมมองและเรื่องราวที่เกิดขึ้นรอบตัวมาที่ เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช ซิติเซน ThaiPBS หรือหมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ เก้า สี่ เก้า เจ็ด หก หนึ่ง สอง แปด ห้า หรือมาตามช่องทางที่ปรากฏอยู่ในขณะนี้นะคะ เพราะพลังการสื่อสารอยู่ในมือคุณ พบกับช่วงนักข่าวพลเมือง C-Reporter ผ่านมุมมองของคนรุ่นใหม่ได้อีกครั้ง ในช่วงสุดท้ายของข่าวเที่ยง ThaiPBS สวัสดีค่ะ